สวัสดีครับมาพบกับช่อง Channel เบิร์ด ห้านัดอีกครับผมนี่ได้สั่งสินค้ามานะฮะ เป็นซองไฟฉายนะครับผมอันนี้เอาไว้ สำหรับพวกตำรวจทหารรปภรักษาความปลอดภัยพวกนี้นะครับกรมการปกครองเดี๋ยวไปแกะกันเลยว่า ข้างในเนี่ยเป็นยังไงสินค้าเขาโอเคไหมนี่ครับโอเคครับยี่ห้อ บู อะไรบูเกิลบูเกิลอะไรถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ แต่ยี่ห้อนี้เขาผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ ตำรวจทหารน่าจะรู้ดีอ๋อมีแมวแย่งซีนด้วยเดินไป แกะกันเลยครับผม มาดูกันว่า เข้าคูหาการไปสองคุยเลยนะ นี่ครับ แบบนี้เลย ข้างใน นี้ อืมจังหวะรถมาพอดีเลย ช่างมัน เข้าไปกระแดกบ้านแดกเมืองพวกมึงอะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ น่าจะล็อกได้ดีมากเลยแหละตัวนี้ นี่คือกดล็อกนี่ครับผมล็อกกับ เข็มขัด แน่นหนาน่าจะแน่นหนาพอสมควรเลย นี่ครับ ตัวล็อกตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองใส่ไฟฉายกันดูเลยว่า เป็นไง นี่ครับ โอ้แน่นครับใช้ได้การหลุดจะดีมากเลย นี่ครับ ใช้ได้เลยทีเดียวสินค้าตัวนี้ผมว่า ใช้ได้ครับ นี่ครับ ใช้ไฟฉายได้เกือบทุกรุ่นนะตัวนี้ เดี๋ยว นี่ครับ สวยงามครับมีความสวยงามใช้ได้เลย แน่นหนาดี โอเคครับผมขอจบรีวิวอันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม